ข้างทางรถไฟนะครับ
หลัง
เพื่อไปดู ลิงปรางสามยอดนะครับ นู่นนะครับเห็นปรางสามยอด ของเราอยู่
เลี้ยวขวามันจะเลี้ยวซ้าย ไป
จะมีนักท่องเที่ยว นะครับมาเที่ยว แล้วก็จะเห็นลิงนะครับเดิน อยู่บริเวณทางเท้านะครับ นี่คือ ปรางสามยอด